อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ อ่ามาถึงวันนี้แล้วก็ต้องตัดใจขายนะครับ ตู้แอร์ครับ บอยเจริญการช่างนะครับ ของดีบางเลนนะครับ คันนี้นี่รถสองปีนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ พอดีผมซื้อมาใหม่คันหนึ่งนะครับ สมบุญครับ สมบุญพัฒนานะครับ ก็เลยอยากขายคันนี้นะครับ ใช้คันเดียวพอครับ ซื้อมาขายไปใช้ไปครับ ใช้ไปขายไป โอ้เงินเราต้องทำอย่างอื่นบ้างครับ ไม่ ได้เอามาดองไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ คันนี้ก็เคยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ก็ตลอดฤดูการเกี่ยวอยู่เหมือนกันนะครับ ของดีบางเลนครับ บอยเจริญการช่างครับ ก็สียังสดใสอยู่เลยครับ สีนี่ยังไม่มีซีดนะครับ ดูดูช่วงล่างนะครับ เอาไล่จากช่วงล่างเลยครับ ดูครับ สียังไม่มีซีดเลยนะครับท่านผู้ชม เขาทำสีมาดีจริงๆครับ ก็มีตำหนิหน่อยเดียวครับ ลอกหน่อยเดียว ก็ คันนี้ก็โซ่สี่สิบแปดข้อนะครับ โซ่สี่สิบแปดข้อ โรลเลอร์ก็สิบเอ็ดตัวครับ กับสองตัวบนครับ เป็นสิบสาม ล้อนำก็ เบอร์ยี่สิบนะครับ ตัวเดินสิบสองนะครับก่อน ก็ ก็โรลเลอร์ก็มีแตกบ้างนะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ เอ่อ คุยกันได้ครับ คุยต่อรองกันได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ตรงไหนไม่ดีว่ามาเลยครับ คุยกันได้ต่อรองกันได้ครับ ก็ของ พวกนี้มันใช้งานหนักจริงครับ ช่วงล่าง มันต้องมีแตกบ้างครับสองปีละ แล้วก็ปั๊มครับปั๊มก็สวยครับ อิตันครับ ปั๊มสวยนะครับ ปั๊มแห้งนะครับ จะหยดเฉพาะท่อไหลกลับนะครับ อันนี้ก็คือรองครับรอง รองท่อไหลกลับเฉยๆครับ แก้ขัดไปก่อนครับ รองเท้า เครื่องก็ J Five นะครับ J Five เทอร์โบก็ สีโกสักนะครับ ของดีครับ ของดีสีโกสักนะครับ ดูสีนะครับท่านผู้ชม สียังไม่มีซีดไม่มีถลอกนะครับส่วนน้อยที่จะถลอกนะครับ ดูครับ สติกเกอร์นี่ไม่มีซีดนะครับ ไม่มีซีดไม่มีจางนะครับ สวยๆอยู่เลยครับท่านผู้ชม คันนี้ซื้อไปคุ้มแน่นอนครับ ก็ไม่ดีตรงไหนก็คุยกันได้ครับต่อรองกันได้ ก็จะมีแค่ รั่วซึม ตรงสายรัดแค่นั้นแหละครับ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ โอ้ สวยครับ เรามี กันสึกด้วยนะครับ กันสึก ตรง ก้อนนะครับใต้ใต้ใต้ก้อนครับ กันสึกตัวนี้ช่วยได้เยอะครับกันสึก มอเตอร์ก็สวยครับ คายาบ้าครับ แล้วก็ เครื่องก็สวยครับ ปั๊มก็สวยครับ ข้างในไม่ต้องพูดถึงนะครับตะกงตะแกรงครับสวยครับ ตู้อะไรก็สภาพดีหมดครับ ดูครับ หม้อน้ำนี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับ รูนี่ยังใหม่อยู่เลย หม้อน้ำเราสวยๆนะครับ ยังใหม่ครับหม้อน้ำเลด ก็ ใช้ระบบ ยิงลมครับ ตัวปั่นคอครับ ปั่นคอหน้าใช้ระบบยิงลมนะครับ สวยครับคันนี้ มาคุยกันได้ครับ คุยกันได้นะครับปากกว้างสามเมตรครับเกลียวดันครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนครับ ว้ามีไก่ตายด้วยนี่ เหม็นๆ อยู่ข้างล่างครับท่านผู้ชมไก่ตายอยู่ข้างล่าง มีถังดับเพลิงด้วยนะครับท่านผู้ชม ถังดับเพลิงก็น่าจะต้อง ไปเทิร์นใหม่แล้วครับ สองปีละ ดูครับ ภายใน กล้องก็มี อยู่สามจุดนะครับ นะครับใช้ระบบยิงลมครับ คันเกียร์ ก็มีแอร์ครับมีองค์มีแอร์เครื่องเสียง พร้อมใช้นะครับ เครื่องเสียงพร้อมใช้ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ดูครับรังผึ้งครับสวย ดูครับโอ้โห ฝุ่นหน่อยครับฝุ่นหน่อย ขัดไปนี่ไหมกิ๊กเลยครับ ขัดไปนี่ไหมกิ๊กเลยคันนี้ พร้อมใช้งานเลยครับ เช็คเอ่อ โรลเลอร์เช็ค โซ่หน่อยหนึ่งครับ พร้อมใช้งาน โอ้เหม็นไก่ตายครับท่านผู้ชม น่าจะอยู่ใต้รถ พี่ทอง ไก่ตาย โอ้เหม็นอยู่ใต้รถเนี่ย นี่ ว่าเหม็น รถใช้งานสองปีนะครับท่านผู้ชม ใช้งานสองปีก็ได้เกี่ยวนาปรังด้วยก็ประมาณ สองพัน ไร่นะครับเพิ่งใช้งานไป สองพัน ไร่นะครับ แค่ สองพัน ไร่เองครับท่านผู้ชม พอดีเราก็ได้คันนี้มาแล้วนะครับ ก็เลย จะเก็บไว้คันเดียวนะครับ เอาเงินไปใช้ในส่วนอื่นนะครับท่านผู้ชม เปิดอยู่ที่ล้านสี่แสนห้าหมื่นครับ มาคุยกันได้นะครับ กับวีระดั้มแต่งโดยตรงเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ครับ อยากแก้ตรงไหนอยากอะไรตรงไหนก็มาคุยกันครับ วีระดั้มแต่งนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้วีระดั้มแต่งได้ ทำงานครับ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ